สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมมันม่วง สูตรทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ ขนมสูตรนี้เนื้อแป้งนวลขาวฟู นุ่มละมุนลิ้น แป้งห่อไส้มันม่วง นุ่มหนึบ สวยงาม น่าซื้อน่าหาน่ารับประทานมากๆ ตัวไส้ขนมหวานมันกำลังดี ไม่หวานมากจนเกินไป นี่ค่ะฉ่ำๆสีสวย น่าทานมากๆเลย ดูคลิปจบแล้วเพื่อนๆนำไปทำกินทำขายได้เลย ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ ส่วนผสมของไส้ขนมสูตรนี้คือมะพร้าวทึนทึก 300 กรัม กะทิ 200 มิลลิลิตร แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่กะทิลงไปในกระทะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง และเกลือลงไปค่ะ ใส่ลงไปทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว ก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้าผสมกับกะทินะคะ ตอนนี้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูดานำมะพร้าวทึนทึกมาใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้มะพร้าวทึนทึกของเราโดนน้ำตาลทั่วถึงกันแบบนี้นะ คนๆผัดๆไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งน้ำงวดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มแห้ง แล้วไส้ขนมก็มีความเหนียวหนึบเพิ่มขึ้น ครูดาใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้แป้งข้าวเหนียวโดนมะพร้าวทั่วถึงกันแบบนี้นะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ การที่เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป จะช่วยทำให้ไส้ขนมของเรามีความเหนียวนุ่มหนึบ และตอนวางพักไว้จนเย็น ไส้ขนมก็จะไม่ตกทราย หรือว่าน้ำตาลไม่ตกผลึกนะคะ ที่สำคัญตอนนำไปปั้นก็ช่วยให้ปั้นได้ง่ายด้วยนะคะ ไส้ขนมใส่ไส้เราต้องผัดให้ไส้แห้งนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นตอนที่เรานำไปห่อด้วยแป้งห่อไส้ อาจจะทำให้น้ำตาลเยิ้มออกมาแป้งห่อไส้จะแตก ตอนที่เรานำไปตักใส่ในแป้งนวล แล้วนำไปนึ่งน้ำตาลของไส้ขนมจะเยิ้มออกมาผสมกับแป้งนวล ทำให้แป้งนวลสีไม่ขาวสวยไม่น่ารับประทาน และที่สำคัญทำขนมเสร็จวางพักไว้นาน อาจจะทำให้แป้งนวลละลายหรือว่าแป้งนวลเละ หรือที่บางคนเรียกว่าขนมคายน้ำนะคะ ผัดจนไส้ขนมแห้งประมาณนี้ แล้วได้กลิ่นเหมือนน้ำตาลไหม้คล้ายๆกลิ่นคาราเมลนะคะ แต่น้ำตาลไม่ได้ไหม้นะคะ อันนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ พอไส้ขนมคลายร้อนมาปั้นเป็นลูกกลมๆกันเลยค่ะ ครูดาปั้นไส้ขนมหนักประมาณ 10 กรัมนะคะ นี่ค่ะไส้ขนมใสมันวาว สังเกตได้จากตอนที่เราปั้นไม่มีไส้ขนมติดมือเลยค่ะ สูตรนี้ปั้นเสร็จเรียบร้อยได้ไส้ขนมประมาณ 60 ก้อน อันนี้ครูดาชิมไปแล้ว 2 ก้อนค่ะ ส่วนผสมของแป้งห่อขนมสูตรนี้คือมันม่วง ปอกเปลือกล้างให้สะอาด 200 กรัม นำมานึ่งให้สุก แป้งข้าวเหนียว 350 กรัม น้ำสะอาดเตรียมไว้สำหรับนวดแป้ง 400 มิลลิลิตร จะใช้หมดหรือไม่หมดก็ได้ ให้เรากะแล้วทยอยใส่ตอนนวดแป้งนะคะ นำมันม่วงมาบดให้ละเอียด ใครมีเครื่องปั่นจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ สะดวกดีด้วย ตอนนี้บดมันม่วงจนละเอียดดีแล้วค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวมาใส่ลงไป แล้วลงมือนวดแป้ง ตอนนี้ให้ทยอยใส่น้ำสะอาดสลับกับการนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนแป้งและมันม่วงเข้าผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้มันม่วงและแป้งเข้าผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แป้งจะมีความเหนียวนุ่มหนึบประมาณนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ครูดานำไปห่อด้วยแผ่นแรปและวางพักไว้ประมาณ 30 นาทีเพื่อให้แป้งอิ่มน้ำ จากนั้นมาห่อไส้ขนมกันค่ะ ครูดาใช้แป้งที่ห่อไส้ขนมขนาดประมาณพอดีกับไส้ขนมนะคะ จากนั้นนำมาบีบให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไส้ขนมลงวาง แล้วจับแป้งรวบเข้ามาห่ออย่างนี้ค่ะ ขนาดไส้ขนมของครูดาประมาณ 10 กรัม ดังนั้นครูดาใช้แป้งประมาณ 10-12 กรัมนะคะ กดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ นำไส้ขนมลงวาง แล้วจับขอบแป้งรวบเข้ามา ห่อไส้ขนมให้มิดแล้วคลึงให้สวยงามอย่างนี้นะคะ กวนแป้งนวลโดยใช้แป้งข้าวเจ้า 180 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 150 กรัม กะทิ 1,000 มิลลิลิตร น้ำสะอาด 1,200 มิลลิลิตร มาลงมือทำกันเลยนะคะ นำกระทะมาตั้งบนเตา ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไป แล้วคนให้แป้งข้าวเจ้าละลายเข้าผสมกับกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ อย่าลืมนะ สูตรนี้ใช้กะทิ 1,000 มิลลิลิตร หรือว่า 1 ลิตรนะคะ คนจนแป้งข้าวเจ้าละลาย ไม่จับตัวกันเป็นก้อน ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วลงมือกวนแป้งนวล จนแป้งสุกแล้วมีความเหลวกำลังดีก็ใช้ได้ค่ะ ตอนนี้แป้งนวลของครูดาสุกแล้วค่ะ สังเกตได้จากมีความหนืดเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ให้เราเร่งมือกวนหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนวลของเราไหม้ติดก้นกระทะนะคะ ครูดาใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ 25 นาทีค่ะ ตอนนี้แป้งนวลสุกและหนืดได้ที่แล้วค่ะ ปิดไฟแล้วนำไปวางพักไว้ให้คลายร้อนก่อนนะ พอแป้งนวลคลายร้อนจะมีความหนืดประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนกวนแป้งนวลต้องให้ความสำคัญมากนะคะ เพราะถ้าเรากวนหนืดได้ไม่เต็มที่หรือว่าไม่หนืดกำลังดีประมาณนี้ ทำขนมเสร็จแป้งนวลจะเละไม่จับตัวกัน หรือที่เรียกว่าขนมคายน้ำนั่นแหละค่ะ พอแป้งนวลคลายร้อนมาห่อขนมกันเลยค่ะ ครูดาใช้ใบตองด้านนอกกว้าง 5 นิ้วครึ่ง ด้านในกว้าง 5 นิ้ว ความยาวของใบตองคือ 8 นิ้วเท่ากันค่ะ เอาขนมที่ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงในแป้งนวล แล้วคลุกให้ติดแป้งนวลเสมอกันค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาแล้วนำไปวางในใบตองนะคะ พยายามวางให้อยู่ตรงกลางใบตอง ขนมห่อออกมาจะได้ทรงสวยไม่บิดเบี้ยวนะคะ ใส่ขนมลงไปในแป้งนวลแล้วก็คลุกขนมให้ติดแป้งนวลกำลังดีค่ะ เรียบร้อยก็ตักมาวางบนใบตองประมาณนี้นะคะ ได้เวลาห่อขนมแล้วนะคะ ครูดาจับใบตองด้านยาวทั้งสองด้าน พับเข้ามาประกบกันแบบนี้ แล้วจับใบตองด้านขวาง พับเข้ามาประกบกันตามที่ทำให้ดูนะคะ พยายามพับใบตองด้านขวางเข้าไปให้พอดีกับตัวขนม ฐานขนมด้านล่างจะไม่กว้างไม่ยาวมากเกินไป จะได้ขนมรูปทรงสูงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมจัดใบตองให้เข้ารูปสวยงามนะคะ จากนั้นก็เอาใบมะพร้าวมาทำเตียวให้กับขนม แล้วนำไม้กลัดมากลัดบริเวณปลายห่อขนม เพื่อไม่ให้ห่อขนมของเราแฟบเกินไปนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ห่อ สวยไหมคะ ห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ จับใบตองด้านยาวพับเข้าหากัน แล้วพับใบตองด้านขวางมาประกบกันแบบนี้ค่ะ พยายามจัดตกแต่งให้เสมอกัน พับใบตองด้านขวางเข้ามาให้พอดีกับขนาดของขนม จะได้ขนมรูปทรงสูงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นำใบมะพร้าวมาคาดเตียวให้กับห่อขนมของเรา แล้วจัดตกแต่งให้สวยงาม ใช้ไม้กลัดกลัดบริเวณปลายยอดห่อขนม เพื่อให้ห่อขนมของเราไม่แฟบเกินไป ห่อขนมของเราออกมาจะได้สวยงามนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อย จัดขนมลงซึ้ง เตรียมนำไปนึ่งเลยค่ะ สูตรนี้ได้ขนมทั้งหมด 60 ห่อค่ะ นึ่งขนมด้วยไฟแรง โดยการต้มน้ำให้เดือด แล้วนำขนมลงวาง ปิดฝานึ่งไว้ ครูดาใช้เวลานึ่งทั้งหมด 25 นาทีค่ะ ครบกำหนดเวลามาเปิดดูขนมกันเลย นี่ค่ะ ขนมสุกเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมน่าทานมากๆ นำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ขนมเย็นแล้วมาแกะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งนวลขาวฟู เซตตัวเป็นรูปทรงสวยงามไม่เละ แป้งห่อไส้สีม่วงตัดกับแป้งนวลสีขาว ดูสวยงาม น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ครูดาแกะให้ดูอีกชิ้น เพื่อยืนยันว่าขนมสูตรนี้แป้งไม่เละแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมเซตตัวสวยงามไม่มีเละเลย น่ากินมากๆ สูตรนี้และวิธีทำตามที่ครูดาบอก เพื่อนๆนำไปใช้ได้เลย ถ้าใช้ถูกต้องตามที่ครูดาบอก รับรองแม้วางขนมไว้นาน ขนมก็ไม่เละไม่คายน้ำนะคะ มาตัดดูความนุ่มหนึบของแป้งห่อไส้ขนมนะคะ นุ่มหนึบกำลังดีเลยค่ะ ครูดาตักขึ้นมาให้ดูไส้ขนมนะคะ นี่ค่ะ ไส้ขนมเนื้อฉ่ำวาว สีเข้มสวยงาม น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ชิมด้วยกัน แป้งนวลนุ่มละมุนลิ้น มันๆ เค็มนิดๆ ลงตัวพอดีเลยค่ะ แป้งห่อไส้นุ่มหนึบ มีความหอมของมันม่วง ส่วนไส้ขนมไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หวานฉ่ำกำลังดี นุ่มละมุนลิ้น รวมกันแล้วอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ครูดาจะทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป เป็นกำลังใจให้ครูดานะคะ ขอบคุณมากค่ะ